ผลบอลคืนนี้ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลบอลคืนนี้นะครับพี่หลอฟันธงนะครับก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับพี่หลอนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับให้ช่องพี่หลอฟันธงกันด้วยนะครับเรามาดูฟุตบอลห้าคู่นะครับที่พี่หลอคัดเลือกมาของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเรามาดูกันเลยนะครับคู่แรกนะครับเป็นบอลบราซิลซีรีเอนะครับเป็นการพบกันระหว่างฟูมิเนนเซ่นะครับพบกับคูไซโลนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านคูไซโลนะครับที่เอาชนะฟูมิเนนเซ่ไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปคู่ที่สองนะครับเป็นบอลยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกนะครับนัดที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างเซลเย่นะครับพบกับซาบานนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านซาบานนะครับที่เฉือนเอาชนะเซลเย่ไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสามนะครับต่อไปนะครับคู่ที่สามนะครับเป็นฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับที่พี่หลอยกให้มาเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับหากผู้ชมท่านใดนะครับที่ทายสกอร์สำหรับคู่นี้ถูกนะครับสามารถเข้าไปที่บ้านเขียวของพี่หลอได้เลยนะครับไปรับรางวัลได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านลีเกียวาซอนะครับที่เอาชนะอักโตเบไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปคู่ที่สี่นะครับเป็นบอลบราซิลซีรีส์บีนะครับเป็นการพบกันระหว่างโอเปราริโอนะครับพบกับแม็กซิโอนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเป็นบอลบราซิลซีรีส์บีเช่นเดียวกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างเลโมเบเลมนะครับพบกับโนโวริซอนติโนนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือผลฟุตบอลห้าคู่ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลของพี่หลอฟันธงนะครับบอลสเต็ปบอล วี วี ไอ พี หรือการวิเคราะห์บอลนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับและในกลุ่มพี่หลอนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับแล้วก็ยังมีการแจกของรางวัลอีกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับคู่ วี ไอ พี นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี ฟรีนะครับและสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากร่วมทายกิจกรรมนะครับผลบอลคู่ วี ไอ พี นะครับได้ง่ายๆที่บ้านเขียวนะครับและก็ยินดีกับผู้ที่ทายถูกกันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับทักมาที่บ้านเขียวของพี่หล่อได้เลยนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับหรือท่านใดนะครับที่อยากดูการวิเคราะห์บอลนะครับของพี่หล่อฟันธงนะครับก็สามารถดูได้ในช่อง playlist ทีเด็ดบอลของพี่หล่อฟันธงได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะครับพี่หล่อก็ขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังพี่หล่อจนจบคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพี่หล่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวีดัสสวัสดีครับ